ไปบ่อยมากๆเหรอคะจะไปทะเลค่ะ ชอบทะเลค่ะ อืม <laughs> คนที่คุณก็รู้ว่าใคร Favorite movie ตลอดกาล About Time <laughs> อ่ะอ่ะใช่ใช่ดูกับคนนั้นแหละ <laughs> อันนี้มีในคำถามเหรอ ไม่ดีมั้ง <laughs> ข้าม ตอนนี้ที่ชอบทำก็คือปลูกกุหลาบค่ะ จริงๆแล้วชอบดอกพิโอเน่ค่ะ แต่ว่าด้วยความที่มันมาเป็นฤดูฤดูอะไรอย่างเงี้ย ตอนนี้ก็เลยอินกับกุหลาบค่ะ ส่วนใหญ่จะให้เป็นกุหลาบค่ะ ช่วงนี้ ชอบทานอาหารญี่ปุ่นนะคะ ในความรู้สึกตัวเองอะรู้สึกว่ามันเป็นปลาไม่อ้วน <laughs> เป็นคนหัวเราะง่ายค่ะ ประทับใจที่สุดหรอ ผู้จัดการจัดเซอร์ไพรส์แล้วก็หลอกคิมกันหมดเลยค่ะ ว่าแบบให้ไปหาลูกค้าอะไรอย่างเงี้ย แล้วเราก็ late มากเลยเลยก็ลงจากรถ แต่ว่าปรากฏว่ามาเซอร์ไพรส์กันทั้งร้านเลยอะไรอย่างเงี้ยในโอกาสที่เรียนจบเนาะ ตอนนั้นที่รับปริญญาก็เป็นแบบปาร์ตี้ อันนั้นเซอร์ไพรส์ที่สุดแล้ว เพราะว่าโกรธมาก ต้องเดินแล้วก็นั่งมอไซค์หัวฟูเวลาก็ไม่ทันอะไรอย่างเงี้ย รับปริญญาค่ะ <laughs> รู้สึกแบบ <laughs> finally อะไรอย่างเงี้ย ชอบดวงตาค่ะ เวลาคิดอะไรอย่างเงี้ย ทุกคนก็จะแบบเดาออกว่าเราเราคิดอะไร แต่บางทีก็ไม่ถูกนะ <laughs> บางทีแบบอาจจะไม่ได้คิดอะไรแล้ว แต่ว่าตาดูแบบอะไรอย่างเงี้ย La Mer The Eye Concentrate
Action ผมรู้สึกว่าผิวดีขึ้นนะครับ หลายคนทักว่าดีขึ้นจริงๆ แล้วก็เขาซึมไวมากที่สำคัญนะครับ กลิ่นหอมมากๆ หอมแบบเฮ้ยนี่คือกลิ่นที่มันแบบสเปคของผมเลยอะคือแบบเป็นความสะอาดสะอาด แล้วก็มีความดอกไม้ดอกไม้อะไรอย่างเงี้ยกลิ่นนี่คือแบบเขาเป็นเอกลักษณ์มากๆเลยชอบมากครับ ต้องบอกก่อนเลยว่าเมื่อก่อนเนี่ยก็เป็นคนที่ไม่ค่อยใส่ใจนะครับผมเวลาผ่านไปเนาะเราก็ต้องดูแลตัวเองมากขึ้นนะครับก็ตั้งแต่ออกกำลังกายนอนหลับให้เพียงพอดื่มน้ำเยอะๆนะครับผมและที่สำคัญก็ต้องใช้ผลิตภัณฑ์ที่เรารู้สึกว่ามั่นใจแล้วก็พอใช้แล้วเนี่ยมันดีขึ้นกับเราจริงๆแล้วเราก็จะใช้ต่อทำตามขั้นตอนนะครับล้างหน้าเซรั่มแล้วก็ครีมอะไรอย่างเงี้ยครับ New Meco เอิง เอิง ถูกไหมฮะ Number one The Channel.
อันนี้เด็ดอันนี้เด็ด
โอ้โห โอ้โห โอ้โห
ปลาสด
โอ้โห
ยังไม่ตายเลย
พี่หมากทำอะไร
กำลังดิตกเย็นแล้ว
โอ้ยอย่างฟิตนะโอ้ย